ที่สุดเลยครับพี่น้องครับ เมื่อแม่เฟิร์นครับ แม่ฮักของอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งครับ ได้โพสต์ประกาศไว้ทางเพจทาง เฟซบุ๊ก ส่วนโตวนะครับ ในประเด็นวันที่ ยี่สิบ คือพรุ่งนี้มื้ออื่นนี่แหละครับพี่น้องครับ ที่ทีมงานนักแสดงภาพยนตร์คายอ้อ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากครับ อีกฉากใหญ่เลยทีเดียวเนาะ ที่รวบรวมนักแสดงครับ สามร้อย กว่าชีวิตครับพี่น้องครับ กับวันที่ ยี่สิบ นี่เนาะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คือนักแสดงสมทบครับพี่น้องครับ เหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนี่ละนะครับ ที่ได้สมัครเข้าร่วมในครั้งนี้พี่น้องครับ และกับแม่เฟิร์นครับพี่น้องครับ ถือโอกาสตรงนี้ทำเพื่อลูกสาวอุ๋งอิ๋งและกับทีมงานนะฮะ ประกาศไว้ครับ คือวันที่ ยี่สิบ นะครับ จะเลี้ยงอาหารพี่น้องครับ บ่สิเป็นอาหารหวานข้าว ทางกองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อ โอ้โห ซึ่งบอกเลยครับ กับวันที่ ยี่สิบ คือมื้ออื่นนี่ เป็นฉากใหญ่ เป็นฉากที่สำคัญ ที่รวบรวมเหล่าบรรดาดารานักแสดงครับ นะฮะ ตัวหลักๆ และก็รวมไปถึงนักแสดงสมทบครับ ที่สมัครเข้าร่วมนะฮะ โอ้โห สามร้อย กว่าชีวิตครับพี่น้องครับ ในมือนั้น ในฉากนั้น เนาะ ต้องบอกเลยครับว่าแม่เฟิร์นนะครับ กับคลินิก รวมไปถึงครับ ด็อกเตอร์กังนัมครับ ถือโอกาสตรงนี้ เฮ็ดเพื่อลูกสาวนะฮะ เลี้ยงอาหารครับ หวานข้าวน้ำดื่ม ให้กับทีมงานที่จะมาร่วมเข้าฉากในเรื่องภาพยนตร์คายอ้อครับ ที่สุดแล้วครับพี่น้องครับ ต้องยอมรับอีหลีว่าภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ที่ทุ่มทุนสร้างครับ โดยบอสโจโจยมนินครับ จากผู้ทำหมอลำเนาะ ขยับขึ้นมาทำหนังครับ อีกหนึ่งผู้บริหารครับพี่น้องครับ ซึ่งภาพยนตร์คายอ้อครับ ของบอสโจในครั้งนี้ครับพี่น้องครับ หลายฝ่ายต่างจับตาจับจ้องมอง ว่าจะออกมาในทางทิศใดเนาะ นี่แหละครับ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเนาะ ทางแม่เฟิร์นเองครับ เป็นแม่ฮักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แม่เฟิร์นครับทำเพื่อลูกสาว พี่น้องครับทำเพื่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่ว่าสิเป็นในเรื่องราวของการดูแลการให้ความรัก การ support บ่ว่าสิเป็นในเรื่องชุดที่อีหลาน้อยใส่ขึ้นโชว์ในบางส่วนก็มาจากครับแม่เฟิร์นฮะหรือว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือว่าจะเป็นสิ่งต่างๆครับ โดยเฉพาะความฮักครับ ที่แม่เฟิร์นครับมีต่ออีหลาน้อยนะครับ ทุกครั้งหรือว่าถ้าแม่เฟิร์นว่างครับจากงานเขาจะเห็นภาพ จะเห็นโมเมนต์นะครับที่แม่เฟิร์นครับมามอบความรักให้อีหลาน้อย อยู่ตลอดแม่นบ่ครับ แต่ว่าก็ด้วยภารกิจด้วยหน้าที่ของแม่เฟิร์นเองนะครับก็นั่งเป็นบอร์ดบริหารนะครับทั้งคลินิกนะครับทั้งดอกเตอร์กังนัมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ในในบางส่วนในบางเวลาครับแม่เฟิร์นเองก็บ่ได้สามารถที่จะเดินทางมาหาอีหลาน้อยเนาะโดยภารกิจความยุ่งความยากในหน้าที่การงานมารัดโตนะครับแล้วก็คิวงานของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็โอ้โหหาเวลาว่างแทบสิบ่มีเลยนะครับคิวงานของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะเต็มโดยตลอดนะครับต่างคนต่างมีภาระแต่ด้วยความรักนะครับด้วยการติดต่อพูดคุยด้วยการ support นะครับแม่เฟิร์นจะมีให้เห็นเรื่อยๆดังเช่นที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเคยเห็นเคยติดตามเคยได้เบิ่งนะครับภาพยนตร์คายอ้อพี่น้องครับภาพยนตร์คายอ้อครับที่จะได้ทำการลงโรงฉายครับในวันที่ ยี่สิบแปด ครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้ที่จะฮอดนี่พี่น้องครับนับมื้อนับวันถอยหลังเข้าดาวกันได้เลยเนาะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าภาพยนตร์คายอ้อนะฮะเป็นอ่าเป็นภาพยนตร์ที่สื่อนะครับถึงฮีตคองประเพณีนะครับของคนอีสานนะครับที่ยึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ปู่สังกะสายาสังกะสีตั้งแต่โบราณโบราณฮีตเก่าคองหลังพี่น้องในเรื่องบ่สิเป็นในเรื่องของศิลปินนะครับนักร้องหมอร้องหมอรำพี่น้องศาสตร์และศิลป์ของคนอีสานนะครับที่จะดีที่จะเด่นที่จะแสดงได้ที่จะราบรื่นพี่น้องครับต้องมีครูบาอาจารย์ต้องมีค่ายต้องมีออนี่แหละครับจึงเกิดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ซึ่งบอสโจโจยมนี่นะครับพี่น้องครับโอ้โหครั้งนี้ทุ่มทุนสั่งมหาศาลนะครับมากกว่ายี่สิบห้าล้านบาทกันเข้าไปแล้วล่ะพี่น้อง สื่อเรื่องราวออกมาทางตัวละครสื่อออกเรื่องราวออกมาทางภาพยนตร์ให้ หลายๆคนหลายๆท่านที่ยังบ่รู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมา คำว่าคายอ้อคืออิหยัง นะครับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองบ่เห็นโตที่เหล่าดาราศิลปินครับ หรือว่าหลายๆคนหลายๆท่าน บ่สิเป็นในเรื่องของการทำการทำงานครับต้องมีอ้อมีครูมีบาคือจั่งว่าให้ได้รับรู้กันในผ่านเรื่องราวของ ภาพยนตร์ในเทื่อนี้ เนาะ ภาพยนตร์ก็ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับหรือว่าสิเป็นงานเพลง ประกอบ ภาพยนตร์อีกโอ้โฮ ต้องยอมรับครับ และก็ล่าสุดที่เห็นๆเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ยินข่าวเนี่ย ก็คือในในเรื่องของเพลงครับ ว่าในเรื่องของเพลงนี้ก็ รู้สึกว่าเพลง สองเพลงครับว่าสิเป็นเพลงคายอ้อหรือว่าสิเป็นเพลงอ่าเพชรชาวดินที่อีหล่าน้อย ได้ร้องเดี่ยวเนี่ยพี่น้อง ซึ่งบอสโจเลยครับว่าประกาศแล้วก็บอกไว้เลย เปิดเผยไว้อยู่ว่าแต่ละเพลงครับ สองเพลงนะครับเพลงละ โอ้โฮ แสนห้าหมื่นเลยเด้พี่น้องครับ บ่ธรรมดา นะ เฉพาะดนตรีนะเฉพาะดนตรีเรียบเรียงเฉพาะดนตรีที่ใส่เพลงตรงเนี้ย พี่น้อง เพลงละแสนกว่าบาท มันเป็นอิหยังที่ฟังแล้วครับเฮ็ดให้ ขนลุกเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่ บอสโจเฮ็ดและก็อยากสื่อสารอยาก นำเสนอในรูปแบบภาพยนตร์ถึงความเป็นไปเป็นมา คำว่าคายอ้อ เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจถึงบริบทของบอสโจครับต้องยอมรับอีหลี ผู้ชายคนนี้ครับหัวใจใหญ่กว่าตับอีหลี นะครับเฮ็ดหยังเฮ็ดจริงครับต้องยอมรับ ในวิสัยทัศน์ ในการปฏิบัตินะครับอย่างแน่แน่ว นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดครับล้วนแล้วแต่เป็นผลสำเร็จ และก็เกิดขึ้นทั้งนั้นเลย เนาะอ่ะ มื้ออื่นครับวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบนี่แม่เฟิร์นเด้อแม่เฟิร์นคลิอ่าคลินิกคลินิกกังนัมและก็ ทางดอกเตอร์กังนัม นะครับได้ เลี้ยง อาหารนะครับ ทางกองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อ นะครับกับทีมงานเรา บรรดา นักแสดงสมทบมากกว่าสามร้อยคนพู้นล่ะครับพี่น้องครับ แม่งานนี้ครับยิ่งใหญ่นี่ก็ถือซะว่าหัวใจก็ยิ่งใหญ่กว่าตับเหมือนกันกับแม่เฟิร์นครับแม่ฮักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับให้กำลังใจแม่เฟิร์นกันละกันเนาะ นะฮะขอบคุณครับขอบคุณแรงใจครับ แรงสนับสนุนแรง support จาก เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนหลายๆท่านครับ ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งน้ำพร้อม นะครับขอบคุณที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปแล้วก็ เมียนพูดคุยทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ คลิปนี้ ไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าเรื่องเล่าดีๆเว้าจากันใหม่ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ